ครับก็มาพบกับช่างชุนโมดิฟายฮะ อันนี้เราใส่ที่เรา ตะแกรงกันหนูไปเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ก็เป็น ต่อไปก็จะเป็นประกอบตู้แอร์ฮะ อันนี้ก็จะเป็นตู้แอร์ฮะ อันนี้เราถอดมาล้างให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ตัวมอเตอร์พัดลมก็ อันนี้ก็เดี๋ยว เราจะประกอบเข้าไปทีอันนี้ใช้เป็นแผง ของแท้นะครับตัวนี้มันใช้อะไรรวมกันกับของ Mazda นะฮะตัวนี้ ประมาณใส่เกือบ 4,000 นะครับ Made in Thailand นะฮะ ครับ ส่วนของเดิมเขาก็รั่ว ที่เห็นเขียวๆนะฮะที่เขียวๆก็คือเราเติมน้ำมันเช็ครั่วเข้าไปนะครับ ที่เราเห็นเขียวๆครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันฮะ อันนี้จะตามอายุงานนะครับ ก็จะมีการผุเป็นเรื่องปกติครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะประกอบกลับคืนนะฮะ ซึ่งตัวแผงแอร์เขาก็แผงคอยเย็นก็อยู่ในนี้ฮะ ครับอยู่ในนี้ อยู่ด้านนี้เลยส่วนมอเตอร์ blower ก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ ดูดแล้วก็เป่าลมเข้ามาผ่านออกมาทางด้านฝั่งนี้ฮะและส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวหน้า ตัวที่แยกลมครับ อันนี้ก็ประกอบไม่ยากฮะอันนี้ของแท้เข้ามาดีครับ แพ็คมา ครับก็ ประกอบลงง่ายๆแบบนี้ฮะสุดแล้วก็ตัวนี้ก็มีแค่เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะ นี่ก็ เอาตัวครอบตัวนี้ใส่ได้เลย ครับครอบแบ่งลมครับ